สวัสดีครับพวกเราจากสายการเรียนศิลปภาษาเยอรมัน
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราเอง ปังปอนพอมุกพอพุตานนท์ เตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ แปดสิบสี่
ส่วนเราก็พลอย พลอยชนกพามา Triam Udomศึกษารุ่นที่ แปดสิบสี่ ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่าถึงสถานที่ที่น่าสนใจในประเทศเยอรมันกัน
ใช่แล้ว โดยที่วันนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบกันมาก็น่าจะเครียดแล้วเนาะก็อยากให้ทุกๆคนได้ผ่อนคลายชิลๆกับคลิปนี้บ้างค่ะ
นอกจากภาษาเยอรมันที่มีความงดงามแล้วก็มีความสละสลวยแล้ว เรื่องของสถานที่ก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่สถานที่แรกกันดีกว่านะครับ ก็คือสถานที่ที่ชื่อว่า Rothenburg ob der Tauber ซึ่งมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับพลอย
ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเมืองเก่าๆในเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่เราดูในหนังอะไรประมาณนี้เลย จะเป็นเมืองเหมือนกับว่าเมืองสไตล์ยุโรป แล้วก็มีก้อนหินที่เรียงกันบนถนนสวยๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
พูดถึงเนี่ยถนนเนี่ยที่เป็นแบบ เรียงๆกันเป็นแบบพวกอิฐอิฐเป็นหินกันต่อกันใช่ไหมมันเขาบอกว่าสร้างโดยตัวของอาณานิคมของโรมันนั่นเอง ซึ่งถนนเส้นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในรถม้านั่นเอง และจุดเด่นของมันก็คือเรื่องที่ว่ามันจะแม้ว่าจะผ่านไปนานสักแค่ไหน มันก็ไม่มีวันถูกทำให้พังทลายนั่นเองครับ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะ ชอบไปช้อปปิ้งหรือว่าไปดูจุดชมวิวที่หอคอยอีกด้วยค่ะ
อืม น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ งั้นไปต่อที่สถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มากันที่สถานที่ต่อไปบ้างนั่นก็คือตัวของ Cologne Cathedral นั่นเอง มันหน้าตาเป็นยังไงบ้างพลอย
มันจะเป็นมหาวิหารที่ใช้สถาปัตยกรรมสร้างแบบโกธิกนะคะ แล้วก็จะสร้างในยุคสมัยโรมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมสำหรับจักรพรรดิโรมันอีกด้วยค่ะ
พูดถึงโรมันเนี่ย โรมันก็มีอิทธิพลกับตัวของประเทศเยอรมันเหมือนกัน เพราะว่านอกจากตัวของสถาปัตยกรรมของถนนที่เราเพิ่งกล่าวไปในสถานที่ที่แล้วที่เรากล่าวก็คือ Rothenburg ob der Tauber เนี่ย มันก็คือสถานที่นี้ก็คือเรื่องของนิกายศาสนา แต่ก่อนเยอรมันเคยนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันแคทอลิก แต่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก นั่นก็คือช่วงที่มาร์ตินลูเทอร์นักบวชของนิกายโรมันแคทอลิกไม่เห็นด้วยกับการที่ โป๊ปมีอำนาจสูงสุดและ ขายขายใบไถ่บาป ซึ่งจะส่งผลให้คนนั้นไม่เกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ทำบาปมากขึ้นนั่นเอง และต่อมาเนี่ยก็เคยตั้งเป็นตัวของนิกายโปรเตสแตนต์นั่นเอง
ค่ะ และก็นี่ก็คือ fact เล็กๆน้อยๆสำหรับวิชาสังคมที่น้องอาจจะจำไปสอบบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงก็อยากจะฝากให้มหาวิหารโคโลนเนี่ยเป็นเอ่อที่ที่หนึ่งที่เก็บไว้ในใจน้องเวลาที่น้องไปเที่ยวเยอรมันด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของเมืองโคโลนเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากโคโลนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของน้ำหอมแล้ว สถานที่ Cologne Cathedral เองก็เด่นไม่แพ้กันนั่นเองนะครับ มากันที่สถานที่ต่อไปบ้างก็คือตัวของ Rhine Gorge นั่นเอง Rhine Gorge เนี่ยชื่อแรกของมันก็คือชื่อแม่น้ำไรน์ใช่ไหม แม่น้ำไรน์เนี่ยเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสองของทวีปยุโรป และกิจกรรมที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้ก็คือการล่องเรือนั่นเอง ระหว่างล่องเรือเราจะเจอสถานที่อะไรบ้างล่ะพลอย
เราจะเจอเป็นปราสาทยุคกลางนะคะ แล้วก็จะมีหมู่บ้านต่างๆ ที่เหมือนกับว่าระเบียงเขาจะมีพวงองุ่นเป็นเถาเนี่ยห้อยลงมาค่ะ
พูดถึงนี่ตัวของสถานที่นี้ก็จะมีความคล้ายๆคลับคล้ายคลับคลากับตัวของสถานที่แรกเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้ว ใครเป็นแฟนเทพนิยายเนี่ยก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เช่นกันค่ะ
ทั้งสองที่เลยนะ Rothenburg ob der Tauber แล้วก็ Rhine Gorge ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
สถานที่สี่ที่เราอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือ Zugspitze นั่นเอง มันมีจุดเด่นเป็นยังไงบ้างพลอย
สถานที่นี้เนี่ยจะใช้เป็นที่เล่นสกีของคนเยอรมัน แล้วก็เป็นศูนย์กลางของกีฬาฤดูหนาวของประเทศเยอรมันด้วยค่ะ
ความสูงอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง เมตร เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศเยอรมัน ซึ่งเราสามารถเห็นได้ทั้งหมด สี่ ประเทศ มีประเทศอะไรบ้างพลอย
มีประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศเยอรมนี ประเทศออสเตรีย แล้วก็ประเทศอิตาลีค่ะ
เราเดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายของพวกเรากันแล้ว นั่นก็คือสถานที่ที่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมัน และเป็นเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีอีกด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเมืองเบอร์ลินนั่นเอง มันมีจุดเด่นเป็นยังไงบ้าง
ในเมืองเบอร์ลินเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นกำแพงเบอร์ลิน เช็คพอยต์ชาลี หรือว่าประตูบรันเดนบวร์กค่ะ
สถานที่ตัวของที่เราอยากจะแนะนำก็คือตัวของกำแพงเบอร์ลินนั่นเอง กำแพงเบอร์ลินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสมัยยุคของสงครามเย็นเนี่ยเขาจะถูกใช้แบ่งตัวของเบอร์ลินตะวันออก แล้วก็ฝั่งเบอร์ลินตะวันตกนั่นเอง ฝั่งตะวันออกจะเป็นฝั่งของคอมมิวนิสต์ ในขณะที่ฝั่งตะวันตกจะเป็นฝั่งของประชาธิปไตยนั่นเอง แล้วสถานที่ต่อไปอย่างตัวของเชคพอยต์ชาลีเป็นยังไงบ้างล่ะ
อย่างเช็คพอยต์ชาลีนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่กองทัพสหรัฐเนี่ยใช้เป็นประตูคุมระหว่างเยอรมนีตะวันออกกับตะวันตกค่ะ ในสมัยสงครามเย็นนั่นเองค่ะ
ส่วนบรันเดนบวร์กเนี่ยก็จะเป็นตัวของประชุประตูชัยของประเทศเยอรมันอีกที่หนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่ไม่แพ้กับตัวของกำแพงเบอร์ลินนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักสถานที่มากขึ้นแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนในสถานที่ดังกล่าวนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วสุดท้ายนี้เนี่ยเราก็อยากจะขอฝากน้องๆทุกคนว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือสอบนะคะ เพราะพี่เชื่อว่าถ้าเกิดน้องๆทุกคนตั้งใจเนี่ยทำได้แน่นอนค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามเพจ ArtsDeutsch ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
Tschüss.